ตัวปูนานี่พราง พรางตัวได้ดีมากครับอยู่ในน้ำ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่ไง นี่แหละ การพรางตัวเขาอยู่ในน้ำนะครับนี่ ปูนาตัวนี้เป็นปูเพศผู้ครับตัวใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูว่าปูเพศผู้เป็นตัวยังไงครับ เดี๋ยวผมจะจับมาให้ดู จับได้ไหมโอ้จับได้ฮะ นี่ไงมาแล้ว โอ้โห นี่ครับ เบิ้งเพศผู้ครับ นี่เห็นบอไต่ทองมันจะเป็น มันจะเป็นเพศออกมาแบบนี้ครับนี่ นี่แหละครับคือตัวเพศผู้ เอามาดูชัดๆครับ แวม บอดื้ออ๋อกามฮักกามเสีย สงสัยกัดกันมากครับ นี่ไงตัวเพศผู้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคัก นี่ฮะ ตัวใหญ่มาก นี่ เอาไปลงน้ำ ไปลงน้ำเลย ไปว่าเขาจะวิ่งยังไงฮะเขาจะวิ่งไม่วิ่ง วิ่งไม่วิ่ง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 ไปแล้ว